บทที่สิบเจ็ด บ้านบุษยา สุทัศน์ พร้อมหรือยัง ยอดขวัญตะโกนถาม เด็กสุทัศน์ผู้จัดแจงแก้เชือกหัวเรือออกจากท่าน้ำ เวลานี้มีกันสองคนเท่านั้น เพราะเขาให้นางเที่ยงและนายบางอยู่เฝ้าสวนที่ซื้อไว้ ส่วนเขานั้นจะพาเด็กสุทัศน์เข้าบ้านบุษยา พร้อมแล้วฮะ สุทัศน์ตะโกนตอบ งั้นเราก็ออกเรือได้ กี่ชั่วโมงถึงฮะ เด็กปลอมถาม ไม่เท่าไหร่หรอก สักพักใหญ่ๆเท่านั้นแหละ ข้าวของเตรียมพร้อมแล้วนะ อย่าให้มีกระตุ้งกระติ้ง ลืมโน่นลืมนี่ล่ะ เจ้ายอดขวัญสั่ง ฮะ ผมจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วฮะ หนึ่งถุงใหญ่ ถุงใหญ่หนึ่ง กระเป๋าใหญ่หนึ่ง กระเป๋าเล็กหนึ่ง รวมสามชิ้นด้วยกันฮะ สุทัศน์ตอบ ดี เราต้องเอาใจใส่หน่อยนะ ไปอยู่บ้านเขาน่ะ อย่าดูดายนะ ต้องยึดคำโบราณที่ว่า อยู่บ้านท่านอย่าดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ยอดขวัญสั่งสอนแต่ต้นมือ แถวนั้นมีดินเหนียวเหรอฮะ ทะเลนถาม เฮ้ย ไม่ใช่ปั้นวัวควายจริงๆ หมายความถึงว่าต้องขยันขันแข็งไม่ดูดายการงาน ถึง ถึงไม่เรียกไม่วานก็ต้องทำ เขาอธิบาย อ๋อ ฮะ ผมจะขยันขันแข็ง เด็กรุ่นรับปาก รู้ไหมว่าบางทีอ่ะ เราจะต้องทำเป็นหูหนวกตาบอดบ้าง เอ๊ะ ทำไมล่ะฮะ ก็เรามีหูตาดีๆอยู่แล้ว ทำไมไม่ชอบล่ะฮะ เวลาเจ้าของบ้านหรือคนในบ้านพูดจาไม่น่าฟังหรือผิดหู เราต้องไม่ถือ ทำเหมือนไม่ได้ยินเสีย จะได้อยู่เป็นนานๆ จนเราได้ธุระเรา เจ้าหนุ่มอธิบาย ฮะ ผมจะอดทน เด็กสุทัศน์รับปาก ดีแล้ว นี่ยังมีอีกหลายคนนะ เขาบอก นอกจากคุณนายเดือน คุณเต็มดวง คุณวิทูล คุณต้อม คุณแต้ม ตาเหมือนยายมาและตาพวงบ้า ยังจะมีใครอีกเหรอฮะ ตั้งแปดคนแล้ว <coughs> อีกฝ่ายขัดข้อ เปล่า ไม่ใช่หรอก ไม่ได้เพิ่มกว่านั้นหรอก แต่ว่านอกจากพวกนายๆแล้ว ก็ต้องระวังตาเหมือนกับยายมา สองผัวเมียนั้นอีก ยายมาปากมาก ปากปลาร้า ขี้ประจบสอพรอ ตาเหมือนก็ไม่รู้เรื่องเมียว่าอะไรก็ว่าตาม เมียชี้ไม้บอกว่าเป็นทอง ตาเหมือนก็ว่าเป็นทองไปด้วย อืม แปลกนะฮะ คงจะรักกันมาก แต่เห็นทะเลาะกันทุกวัน บางทีนึกออกจะรำคาญว่าคนใช้ทำไมถึงไม่เกรงกลัวนายบ้าง อ๋อถ้าจะเหมือนกับบ้าน ถ้าจะเหมือนกับคนบ้านคุณแม่ผมฮะ นั่นชื่อทิพย์เช้าตั๋วเข้าครัวก็ร้องเพลงรักคุณคนเดียวบ้างไม่ใกล้ไม่ไกลบ้างเสียงดังลั่นบ้านบางทีผมยังไม่ตื่นเพราะคนใช้ร้องเพลงป้าเที่ยงต้องว่าบ่อยๆก็ไม่เห็นเชื่อนี่ฮะ กำลังเป็นสาวเป็นนางแท้ๆร้องเพลงดังให้ผู้ชายข้างบ้านได้ยิน สุทัศน์ว่า บางทีเขาอาจจะให้สุทัศน์ฟังก็ได้นะเพราะเราก็เริ่มหนุ่มแล้วคงอยากได้เราน่ะ ยอดขวัญทวงติง ผมไม่รับประทานหรอกฮะผมผมไม่ชอบเรื่องอย่างนี้ สุทัศน์ตอบหัวเราะหัวเราะ ก็ดีระวังนะต้อมเขาก็สวยเหมือนกันบางทีเราจะชอบเขาก็ได้นะ ยอดขวัญเตือน ก็น้องๆพี่ๆผมก็ยังไงผมรักยังไงก็พี่น้องกัน เออจริงแหละฉันลืมไปว่ะ ว่าแต่เจ้าเถอะฮะ อายุก็มากแล้วน่าจะตั้งหลักฐานเสียทีใครๆอายุปูนนี้เขามีลูกไปหลายคนแล้ว สุทัศน์ละย้อนให้บ้าง ฮ่าฮ่า เรื่องของผู้ใหญ่อย่าพ่อสุทัศน์ เจ้าดุทัดดาวหัวเราะชอบใจ ทีประเที่ยงกับในบางแล้วก็เจ้าจัดการให้เขาได้ ก็เรามันเป็นผู้ใหญ่เหรอจะได้เอาอย่าง ผมถามดูเท่านั้นเมื่อเป็นความลับผมก็ไม่รบกวนหรอกฮะ เกือบจะงอนให้แล้วสิ ฉันต้องแต่งงานกับคนที่เขารักฉันมากๆอ้าวก็เจ้าแสงคำไงฮะ สุทัศน์ตอบ ฉันยังพูดไม่จบคำเลยนี่นา เราก็สอดเสียก่อนฉันจะพูดว่าฉันจะแต่งงานกับคนที่เขารักฉันมากๆและฉันก็รักเขาด้วย เขาว่า อ๋อเป็นธรรมดาโลก ก็ใช่นะสิ เราแต่งงานไม่ใช่เพื่อจะหย่านี่เราจะต้องอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าเพราะฉะนั้นจึงต้องพิถีพิถันมากหน่อย ยอดขวัญอธิบายต่อไป แม้ใครได้แต่งงานกับเจ้าแล้วก็เป็นบุญเหลือเกินชีวิตคงสบายสงบสุขตลอด รู้ได้ยังไง อ้าวก็แต่งงานได้ครั้งเดียวเช่นนี้ก็หมายถึงไม่ต้องปรารถนาหญิงอื่นอีกนะสิฮะ ใช่ เราเนี่ยฉลาดพอใช้ แล้วเราล่ะคิดจะมีคู่รักบ้างหรือยัง เขายอแล้วถาม ผมมีไม่ได้หรอกฮะ สุทัศน์ตอบหน้าตาเฉย ทำไมมีสิ่งต้องห้ามเหรอ หาไม่ได้ฮะ ผมยังไม่มีอนาคตไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรติดตัวเลยจะไปคิดเรื่องรักเรื่องใครได้ยังไงกันฮะ ผมควรอาภัพ เลี่ยงไปทางอื่น ถ้าเผื่อเราได้มรดกแล้วล่ะจะทำยังไงยอดขวัญซัก ผมเหรอฮะ ผมก็จะหาผู้หญิงที่แสนเกลียดสักคนแล้วดูดูไปหากดูไปแล้วเกิดรักขึ้นมาได้ก็ท่าจะดีเหมือนกัน เธอว่า เอ๊ะมาแบบแปลกแฮะ จะหาทำไมผู้หญิงที่แสนเกลียด ผู้ชายอายุมากกว่าสงสัย คนที่เราเกลียด เราก็มองแต่ในแง่ไม่ดีนะฮะแต่ทั้งๆที่เกลียดแล้วยังเห็นเขาดีแล้วก็ก็ไม่แสดงว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งบ้างเหรอฮะ เด็กรุ่นย้อนถาม เออจริงสินะฟังเข้าทีดี ชอบ และชอบสวยหรือไม่สวยล่ะ ก็แล้วแต่สิครับครับ คนที่เราเกลียดนั่นแหละครับหากดูดูไปแล้วสวยน่ารักก็คงจะผูกใจอยู่นานสุทัศน์ว่า พูดถึงคนที่เราเกลียดอดนึกถึงสองคนแม่ลูกที่เป็นนักต้มมนุษย์ไม่ได้เลย ยอดขวัญกัดกรามพูดทัดดาวสะดุ้งแต่พยายามสงบกิริยาและสีหน้าไว้อย่างดีทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ถาม ใครฮะ อ้าวก็แม่คุณนายอะไรที่แต่งงานกับพ่อฉันกับแม่ลูกสาวนั่นน่ะ อ๋อทัดดาวกับคุณนายจิตตรี นั่นแหละ ทำไมฮะ คิดถึงเขาทำไมฮะ สุทัศน์ซัก คิดถึงว่าคนอย่างนั้นคงไม่เป็นที่รักของใครได้หรอก ชายหนุ่มประมาทหน้า เจ้าตัดสินใจด้วยอะไรไม่ทราบสุทัศน์เสียงกระด้างขึ้นมาทันทีลุกขึ้นยืนเบ่ง อ้าวอ้าวนั่นอะไรน่ะเราโกรธใครสุทัศน์ลุกขึ้นเมื่อมือล้วงกระเป๋ากางเกงอย่างนั้นน่ะนักเลงเหลือเกินนะแต่เราเบ่งกับใครก็ได้อย่ามาเบ่งกับฉันไม่ขึ้นหรอกเสียเวลายอดขวัญว่า เจ้าคิดยังไงถึงคิดว่าคนอย่างนั้นเป็นที่รักของใครไม่ได้ เด็กรุ่นถามเอาจริงเอาจัง นะก็ฉันว่าเขาน่ะมันเกี่ยวอะไรกับเราด้วยพ่อสุทัศน์จ๋า ยอดขวัญถามสุทัศน์หัวเราะแย่ๆพอรู้สึกตัว อ่าก็ ผมนี่ไงล่ะฮะที่รักพี่ทัดดาวเจ้าลืมไปละมั้งว่าพี่ทัดดาวเขาเกลียดเจ้าไม่น้อยไปกว่าเจ้าเกลียดเขา เออจริงสินะฉันลืมไป ทำไมเรารักเขามากเหรอถึงชอบออกกรับแทนนัก ก็ในฐานะน้องชายกับพี่สาวละฮะ เด็กปลอมตอบอย่างไว้ท่า อ้อ มิน่าล่ะออกรับเป็นเกลียวทีเดียวนี่ เป็นธรรมดาที่ชอบกันมาโดนที่ เป็นธรรมดาคนที่ชอบกันมาโดนหมิ่นประมาทอย่างนี้ก็ต้องโมโหบ้างละฮะ เจ้ารู้ได้ยังไงว่าเขางกว่าเขาเป็นนักต้มอย่าลืมว่าพ่อของเจ้าน่ะรักเขานะฮะ การจะได้อะไรที่มีค่าบางทีก็น่าจะต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนกันบ้างแต่คนที่รู้ แต่คนที่รู้แต่จะเอาประโยชน์ถ่ายเดียวไม่ยอมเสียประโยชน์นั้นน่ะไม่เป็นนักกีฬานะครับ สุทัศน์ว่าให้ เออเออพ่อแก่ก็ด่าฉันละสิ ชายหนุ่มชักหน้าตึง ผมเปล่าผมยกตัวให้ตัวอย่างให้ฟังต่างหาก เด็กรุ่นรีบเลี่ยง ก็ตัวอย่างนั่นมันพ่อฉันกับตัวฉันนี่หว่า ผมก็ไม่ทราบนะฮะ ผมเปล่าแก้ตัวน้ำขุ่นๆ ไอ้ปากแข็งเอ้ยไอ้เรานี่มันปากเสียนะเคราะห์ดีที่หน้าตามดีไม่งั้นละแย่ทีเดียว ทำไมฮะ สุทัศน์ถามตาแป๋ว เราก็เลิกคบไปนานแล้วนะสิ ยอดขวัญว่า แต่เจ้าใจดีนี่ฮะเกือบเป็นเหมือนพ่อผมทีเดียวนะฮะ รีบประจบเอาใจ อย่าทีนี้ละพูดดีเขาทำตาขวางเข้าให้ จริงฮะไม่งั้นผมจะมาอยู่ด้วยได้เหรอฮะ ทั้งผมทั้งป้าเที่ยงสองปากสองท้องไอ้ผมหรือก็ช่างรับเหลือรับประทาน หาหลักฐานประกอบ ตะกะว่ะน้อยจะอวดใช้สับแสงกับเขาด้วยเราน่ะตะกะไม่ใช่ช่างกินช่างรับประทานหรอก ฮะผมตะกะมากเขาว่าคนกำลังกินกำลังนอนก็จึงเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละฮะ เออใช่ไม่ผิดหรอกนี่วันนี้ขัดรองเท้าซะหรือยัง ชายหนุ่มถามตัดบท เอ๊ะก็ท่านไม่ได้ไปไหนนี่ฮะ เด็กสุทัศน์ตกใจ หมายความว่าเรายังไม่ได้ขัดนะสิ เขาดักคอ ก็เจ้าไม่ได้ใส่ อ๋อต้องพอจะออกจากบ้านถึงจะขัดเหรอ ฮึ นอกจากตะกะแล้วก็ยังผัดเวลาเก่งอีกด้วยนะเราน่ะ ยอดขวัญหมายหัวเด็กที่ตนอุปการะ ฮะผมออกจะขี้ค้านหลังยาวอยู่หน่อยๆ ไม่หน่อยทีเดียวล่ะมากพอดูละวะ ก็เจ้าไม่ลงโทษอีกนี่ฮะ อ๋อชอบเหรอ เปล่าฮะแต่ถ้าผมทำผิดเจ้าก็ลงโทษผมได้นี่ฮะ ขี้เกียจเสียแล้วล่ะขืนเคี่ยนก็ตายเปล่าเขาว่าเด็กสุทัศน์ยิ้มแก้มบุ๋มน่ารัก เจ้าฮะ เรียกใหม่ อะไร เจ้า เจ้าบอกกับทางบ้านบุษยาหรือเปล่าฮะ ว่าจะเอาผมไปอยู่ด้วย ยังไม่ได้พูดกับเขาหรอก เดี๋ยวเขาจะไม่อนุญาตให้ผมเข้าบ้านล่ะ แย่ทีเดียวนะฮะ เฮ้ย มือฉันนี้ไม่ให้เข้าบ้านได้เหรอ น้องเขยในอนาคตแท้ๆนี่นา น้องเขยในอนาคต สุทัศน์ตกใจในตาเบิกกว้าง ทำไมตกใจอะไรหึ หน้าซีดจนเขียว หน้าซีดจนเขียวชินี่ สุทัศน์เป็นอะไรไปน่ะ เจ้าจะเป็นน้องเขยในอนาคตของคุณนายเดือนเหรอฮะ เด็กรุ่นย้ำถาม ใช่ ทำไมหรือ ทำไมต้องตกใจด้วยล่ะ ชายหนุ่มสงสัย ก็ไหน ไหนเจ้าบอกว่าไม่ได้รักคุณเต็มดวง ไม่ค่อยรักหรอก แต่อยู่ๆไปก็คงจะรักกันได้น่ะ เขาว่าความใกล้ชิดกันน่ะสำคัญ เออ อืม อะไร จะพูดอะไรก็พูดสิเล่า จะอ้ำอึ้งอยู่ทำไมกัน ผม ผมเห็นจะไม่ต้องเข้าบ้านบุษยาแล้วล่ะฮะ เจ้า สุทัศน์เกิดตัวแข็ง คอแข็งขึ้นมา เสียงก็เย็นชาอย่างประหลาด อ้าว ทำไมล่ะ ก็เรากำลังเดินทางกันไปเดี๋ยวนี้ไงล่ะ ทำไมเกิดจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรกันขึ้นเล่า แปลกจริงๆ เขาว่าคบเด็กสร้างบ้าน คบหัวล้านสร้างเมืองเราเป็นอย่างนี้ละวะ ว้า เสียเวลาย่ำแย่ มันเรื่องอะไรกัน นายสุทัศน์ หึ เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆก็มาบอกว่าไม่ไป เด็กอะไร เดิม ผมไม่ทราบว่าเจ้าจะไปเป็นสังฆญาติกับบ้านนั้นนี่ฮะ ทำไม และเวลานี้เป็นยังไง เขาคาดคันหน้าเครียด เมื่อเจ้าจะไปเป็นน้องเขยบ้านนั้น ทำไมถึงจะมาช่วยผมให้ไปชิงสมบัติจากเขาล่ะฮะ เจ้าจะช่วยได้ยังไง เดี๋ยวอยู่ๆไป เจ้าเกิดบอกความจริงเขาขึ้นมา ผมก็แย่จะเอาตัวไม่รอด เด็กหนุ่มปลอมปักปำ วะ นี่มันดูถูกกันนี่หว่า เห็นกันเป็นอะไรไปเหรอ ชายหนุ่มเอตโร เวลานี้เจ้ายังไม่ได้แต่งงานกับเขาก็ไม่เป็นไรสิฮะ พอแต่งงานเข้า ผมก็เป็นตัวเห็บตัวอะไรไปเท่านั้นแหละฮะ สุทัศน์ว่าในตาหมอง เราคิดว่าฉันแต่งงานแล้ว ฉันจะหลงเมียงั้นเหรอ ก็ไม่หลงเมีย แล้วจะหลงใครล่ะฮะ เด็กย้อนให้ ฉันไม่ใช่คนหลงผู้หญิง ถึงอย่างนั้นก็เถอะฮะ คนนั่งทูลเขาว่าสู้คนนอนทูลไม่ได้ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับเราหรอกนา เจ้าจะเป็นเครือญาติเขาแล้ว ทำไมจะมาช่วยผม ก็จะช่วยเราก่อนนี่ ไม่ถูก ทำไมจะตรัสรู้ยังไงอีกล่ะ เจ้าจะแต่งกับใคร เจ้าก็ควรจะรักเอาใจใส่เขาเป็นพิเศษยิ่งกว่าใคร ผลประโยชน์ของเขาก็เท่ากับผลประโยชน์ของตนไป เอ๊ะ ก็เพื่อความยุติธรรมนี่นา เจ้ายุติธรรมแน่หรือ ใช่แน่สิ เขารับหนักแน่น แต่ผมไม่อยากเสี่ยงเลย ไอ้เรามันก็แย่อย่างนี้เสมอนะ พอจะเอาจริงเอาจังเข้า ก็เป็นเช่นนี้เสมอ ขี้ขลาด ผมไม่ขี้ขลาด ไม่ขี้ขลาด ทำไมตื่นจนไม่กล้าเข้าไปตามแผน เจ้าก็อาจเป็นไส้ศึก อย่างนั้นก็รอดูต่อไปสิ ยังไม่เห็น ทำไมจะกลัวไปก่อนล่ะ แปลกเสียจริงๆ ผมไม่กลัว เด็กรุ่นขาน อ้าว ไม่กลัว ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องจะบอก เขาว่า เออ เอิม ทัดดาวพูดไม่ออก ได้แต่ถอนใจ จบบทที่สิบเจ็ด